สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
ลืมน้อง
วันนี้เราจะมาทำการ Reaction เบื้องหลัง MV สุดฮิต
ล้านวิวแตกๆไปแล้วจ้า
ถูกต้อง
เออ
คือ MV เลยคะ
แรงอีกนิด Project JASPER นะคะ หลังจากที่เราทำ React MV ไปแล้ว
แตกแตนมากๆ
แตกแตนมากๆน้องๆก็บอกว่าพี่คะไม่มีเบื้องหลังด้วย
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ จัดให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะฝาก membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้าและยังมีปุ่ม super thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
หาวใหญ่
นักเรียนง่วงแล้ว
สวัสดีค่ะ
นักเรียน
หน้าพี่ปอน
เรียนหนัก
หน้าพี่ปอนง่วงมาก
เพราะคนอย่างฉันอ่ะ
นี่มันคนทีมาตะกี้
อันนี้เป็นการรวมตัวของเขาเรียกว่าโปรเจกต์อะไรครับทุกคน
นั่นแคส
น่ารัก
ก็คือถ้าทุกคนรู้อยู่แล้วคือพวกเราสี่คนเนี่ยเป็นแบบเป็นสาย dance อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้จะมีผมกับจุงสองคนที่แบบเราเต้นกันตลอดแต่ว่าครั้งนี้เรามีน้องสตาร์พี่อู๋เข้ามาด้วยแล้วครับผมไงก็สนุกแน่นอน
หุ่นดีมากเลย
วันทุกคนได้ดู MV ก็น่าจะรู้ว่าออกมาเป็นยังไง
น่าจะสาแก่ใจทุกคน
เฮ้ย
ทุกคนอย่างฉันอ่ะ
มี fanchant ไหมออก fanchant มาหน่อยแล้ว
พี่มันน่ารักอ่ะ
อาจจะมีแล้วก็ได้นะหล่อมากครับพี่โอ
เสียงเพราะกันหมดเลย
main vo อยู่นะ
เป็น vocal ถูกต้อง
ชอบที่ไม่มีใครคุยไม่ได้จะระวังเท่าที่มีให้รู้ว่าคนอย่างฉันชอบสิระวังโกงระวังโกงนะระวังมา
เป็นยังไงน้องโอ๋วันนี้
พี่อู๋ดูแลตลอด
พี่อู๋หล่อมาก
เอาแบบตลกตลกไหม
เอาจริงๆ
ถ้าเป็น MV แบบตลกตลกก็เป็นสไตล์วันสไตล์พุ่งสไตล์วันสไตล์พุ่งนี่เบาเลยแน่ร้อย
แม่เราพอกับตุ้ยเอาดี MV เพลงนี้สไตล์ไหนอ่ะ
ก็ตาม
แบบประมาณไหนเรื่องราว
เพลงนะว่ามันเป็นแบบความแบบซาดิสเราชอบแบบความซาดิสอย่างนี้ว่าแบบป่าใช่ไหมพี่เนาะ ซาดินใช่ไหมอันนั้นเป็นซาดิน
เล่นมุกกันเก่ง
อันนั้นที่เราเนี่ยคนยังฉันชอบลิปสติก
ลูกค้าเอาได้ท่าเต้นแล้วท่าเต้นมันเป็นไง
บางคนยังฉันชอบลิปสติกลิปสติกไม่ว่าจะเป็น A 1 A 2 A 3 A 4นะครับผมก็สามารถได้ได้ A4 ก็จะเป็นกระดาษนะครับ
ตั้งสว่างว่าบ้าง
เป็นเนื้อ
โอเค เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้ใช่เรื่องราวเรื่อง MV ก็เป็นประมาณนี้
โบ๊ะบะมาก
เราเป็นคนถูกกระทำจริงเราถูกกระทำแต่ว่าแบบคือเขาคิดว่าเราจะแบบจะไม่สู้ กลัวแต่ว่าคุณคิดผิดนะครับเราชอบการโดนกระทำแบบนี้
ไปแบบ ดีใจไหมได้กลับได้มารวมตัวกันเฉพาะกิจครั้งนี้4คนแบบสาย dance ผู้ชายสายเต้นแห่ง GMMTV ใช่ปะ
เราจะเป็นเฉพาะกิจเหรอ
ไม่ใช่
เฉพาะกิจนะ
เอ้ย
ได้ค่ะ
ก็ดีใจครับได้
วงระยะยาวได้เลยค่ะ
น้องด้วยเราก็ชอบเต้นด้วยเราก็แบบนานๆทีเราจะได้กลับมาเต้นอย่างเงี้ยพอได้กลับมาก็กลับมาเต้นกับน้องๆที่มีความสามารถกันมากๆก็สนุกครับสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม
แซนต้าเป็นไงคะได้มารวมตัวกับพี่
โอ้ยโคตรโคตรสนุกเลยครับ จริงๆอะตอนแรกมีแอบกดดันนิดนึงครับผมนะมีเครียดเพราะว่าแบบด้วยเวลาที่ซ้อมมันค่อนข้างแบบจำกัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วทุกคนอะพยายามกันเต็มที่สัมผัสได้เลย ก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาทำงานกับพี่ๆที่มีทั้งความสามารถนะครับ แล้วก็มีทั้งความพยายามนี่
ที่แบบพวกเราเนี่ยคือพวกเราเครียดบ้างแล้วก็กบบ้างอะไรบ้าง
เครียดเนาะ
เต้นกันเนี่ยต้องมารวมโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้าง
จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่พี่ถาเขาเกริ่นมานานแล้วครับว่าคือเขาอยากทำแต่ตอนนั้นน่ะคือมีแค่จูนกับปอนสองคนแล้วมีซันต้าเข้ามาพอดีในค่ายแล้วคอนเสิร์ตปีใหม่เข้ามาใช่ไหมย้ายมาจากตอนแรกเป็น3คนก่อนใช่ไหมแล้วพอเป็นคอนเสิร์ตขึ้นกับพี่
แฟนคอนแฟนคอน
ก็คือพี่ถาก็เห็นความสามารถแหละ
เอ้ย
เราแบบเราเต้นทีนึงแล้วพี่ถาเขาแบบเฮ้ยโอ้โหแบบถ้าเป็นจานก็แบบ
โอ้กระแทก
เป็นอาหารก็คงแบบ
นอกจากไม่ได้เป็นเมนตลกด้วย
จริง
เออ
อะไรครับเนี่ย
เป็นคอนเซ็ปต์
นึกว่าลอยโดนไอ้นี่น้องอะไรนะปักเกอร์
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อุ้ยคุณแกง
โอ้ เลยครับผม
ผู้บอ
สี่คนนี้มารวมตัวกันในโปรเจกต์พิเศษนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้โหมีแต่ความบันเทิงใช่ไหมดีกว่าตอนที่เราตัดสินใจทำเนาะสี่คน อย่างแรกเลยคือเรื่องคิวแน่นอนที่เราแบบว่าต้องบู๊เรื่องคิวเนี่ยแต่ว่าน้องๆอยากทำครับแล้วก็ที่รู้สึกว่าน้องมีความแบบ
คิวทองทุกคน
คือเขาแสดงให้เราเห็นว่าเอ้ยต่อให้เขาคิวน้อยอ่ะแต่เขาสู้นะแล้วก็แบบเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมแบบ นัดกันแล้วเดี๋ยวมาซ้อมกันอะไรเงี้ยพี่ใช่แบบพี่มาว่างมาดูมาอะไรเงี้ยคือมันมีหลังแบบนอกจากคิวหลักอะเยอะมากที่มันพยายามจะหามาเพื่อมาซ้อมกันเนี่ยก็อันเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าน้องๆแบบให้ใจมาขนาดเนี้ยผมว่า
เราต้องทำให้เราแหละ
เราก็ต้องแบบเต็มที่กับน้องเหมือนกันใช่ครับผม
แล้ววันนี้มาดู performance น้องหน้างานเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ MV เพลงนี้
สี่คนอ่ะ charisma แบบเสน่ห์มันแบบสุดๆอยู่แล้วอ่ะแล้วแบบพอสี่คนนี้ที่มันเต้นได้เลยมารวมกันอ่ะผมว่าทุกคนชอบแน่นอนรับรองนอกจากความหล่อมันจะแบบมีอะไรอีกหลายอย่างมากให้ทุกคนได้ดูครับเดี๋ยวรอดู
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เท่อะ โอ้ย
ปอนผอมผอมมากอะ
ใช่เขาลีนมาก
ใช่ลีนมากเลย
เป็นยังไงพี่ชายเรา
น้องชาย
บอลน้องชายเราเป็นไงบ้างน้องชายเรา
ภูมิใจน้องชายคนนี้อยู่แล้วเขาบอกว่าเขา ฟิตหุ่นแล้วก็กินคลีนลีนหุ่นมาเพื่องานนี้
แบบ
เขารู้ว่าเขา
เห็นน้องกินคลีนอะไรจริง
จริง ฟิตมาก
ฉันดู story
ออกกำลังแบบ
ออกกำลัง
เอ
เออ
เราเน้นเอวลอยเฉยๆ
โอเคได้
แต่ว่าโชว์นิดนึงนะ
โอเคค่ะ
เพราะมันจะได้เล็กๆเดี๋ยวน้องจุงจะถอดหมดเลย
ตายแล้ว
น้องจุงถอดไหมเงินมาก็ถอด ต้องว่างถอดเลย
เป็นเด็กแสบนะ โหยดีมากเป็นแบบเฟรมพระเจ้า
จริงหล่อมาก
ครับผม
มันคือเหมือนที่ถ่าย
ถ่ายเซ็ตสูทแล้วนะครับคือเมื่อกี้เราแบบได้ใส่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะเป็นแบบที่
และนี่ก็คือจุงที่แท้ทรูนะคะต้องเป็น โค้ชเป็นอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าอันนี้เป็นผมมากเขาก็เลยให้ผมใส่
บอกว่าอากาศช่วงนี้มากเลยค่ะ
ชุ่มฉ่ำมากครับผมจริงๆสภาพแวดล้อมก็ชุ่มฉ่ำแล้วแต่เสื้อผ้าข้างในของเราชุ่มฉ่ำมากหวังว่าทุกคน ได้ดูแล้วก็หวังว่าทุกคนจะหัวใจชุ่มฉ่ำกันนะครับ ชุ่มฉ่ำชี้นกเป็นนกชี้ม้าเป็น โปรเจกต์ที่ทุกคนเดา
โบ๊ะบะมาก เออ
ลงรูปลงรูป
ตึงตึงอุ้ย
คุณที
หล่อมากเลยอ่ะ
เขาอินนะเขาอินนะ
สายไอดอลสายไอดอล
โอ้โห
เออ
เออ
โอ้โหไขว้ขาด้วยอ่ะแม่ต้องแข็งแรงมากอ่ะ
ช่วงบนต้องแบบ
จริง
3 4
แค่สองขากูยังทำไม่ได้
แบบแกนกลางลำตัวต้องแบบแข็งแรง
ปั๊มเหมือนกัน
ออกเขาปั๊มเราคนละปั๊มเนอะปั๊มไม่เหมือนกันปั๊มเหมือนกัน
ไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดง
กล้ามมันขึ้นเหมือนกันเนอะใช่มันจะขึ้นเป็นไขมันหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
ก้อน
ก้อนคือกล้ามเนื้อ
โอ้โห
ใครเอ่ย
หล่อมากเลยครับ
ขนตาอ่ะฉันชอบมากน้องขนตาเหมือนแบบเหมือนติดขนตาปลอมอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่มันคือขนตาเขาอ่ะ
เหมือนเป็นแพ
หุ่นดีมาก
แต่กล้ามเนื้อดูดิ
อ่ะเดี๋ยวนับ1 ถึง 10นะคะ
วินัยสุด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหได้กินข้าวกันบ้างยังคะเนี่ย
กินเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าวันนี้เน้นกินเป็นทีละนิดนะครับผม แล้วก็กินบ่อยๆเอา มันจะได้ไม่บวม
เป็นซีนแบบเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย ซันต้า
ใช่ไหม
ใช่สิเพิร์ดหึงแน่เลยนะซันต้า
พูดถึงด้วยอ่ะ
หึงหึงก็มาห้ามดิ
เอ้ย
ก็มาห้ามดิวะ
เอ้ย
อะไรวะ
โอ้ยนี่
ว้าว
เออ
ดูเขาท
เก่งมาก
ำอยู่ด้วยกันแล้วตลกเก่งนะ
มี performance วิดีโอมายังเนี่ย
ม.5 ใช่ไหม
ม.5
ใช่สมัยไอดอลจำได้ไหมน้องอู
แต่ล่าสุดตีอยู่เนี่ยครับ fan con ที่ไทยด้วย แล้วก็ที่ต่างประเทศต่างเมืองด้วยใช่
ที่น้องๆมาเมนบอกเรากัน
ใจเต้น
ว่า
ใจเต้นตุกๆเลย
ว่าจริง ๆ น้องเขาตีลังกามานานแล้ว inner ดีมาก
เออ
เออ
ฮู้
ปึ๊กปึ๊กเย้
พวกเรา Project JASP.ER
ขอบคุณมากวันนี้แดนเซอร์16 ชีวิตนะคะ
โคตรมีความสุขเลยนะเราเรียนบอกว่าเราแบบโคตรมีความสุขมันเหมือนกับว่าเราได้ fulfill ในสิ่งที่แบบเป็น passion ของเรา
เข้าใจอ่ะแบบ
จริง
เพราะว่าเราก็
มันได้ทำสิ่งที่ชอบอ่ะ
แต่ว่าพอมีโอกาสก็ได้มีโอกาสมาเต้นกับทั้งซันต้าแล้วก็พี่อู๋ เลยสมบูรณ์แบบ
ยังเหนื่อยอยู่
ของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาส
เก่งมาก
ของขวัญทุกอย่างเลยขอให้ทุกคนดูแล้วก็ชอบผลงานเรา
ชอบมากครับ
ว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากๆครับเราตั้งใจ
มีอีกได้ไหมอ่ะ
คือพวกเรา
ปล่อยซิงเกิลใหม่เลย
ความยาวเท่าไหร่คะเต้ย
1 ชั่วโมง เพลงยาว1 ชั่วโมง
แรงใจมาสุดเลยอะ
ตื่นเต้นจนพูดไม่ออกเลยตอนนี้ โอ้ด้วยจะเป็นกำลังใจให้พวกเรากับโปรเจกต์
JASPER
ครับผมเย้ฝากด้วยนะครับ
ทุกคนอย่างฉันอ่ะ
ชอบ
เขาอินเนี่ย
passion
นี่ไม่ใช่ปอนนะนี่คือคุณที
คุณทีมาก
ปั่นวิวปะเต้ย
ปั่นวิวทุกวัน
ดีจริง ๆ เป็นที่ประจักษ์ สุด
จบแล้ว ยิ่งดูเบื้องหลังยิ่งชอบเธอ วอนนะคะ ทางผู้บริหารนะพี่ถา
พี่แกงส้ม
ขอให้เป็นวงถาวร
จริง
ประจำไตรมาสก็ได้
จริงทุกคน
หายไป
ใช่
ปีละครั้งไม่ไหว
จริง
จริงเอาแบบเรารู้สึกได้ว่า
กระแสดีนะ
น้อง น้องตั้งใจกันมากๆ กระแสก็ดีมากแฟนคลับให้การตอบรับดีสนับสนุนทุกอย่างนะ
คำพูดของน้องคือแบบโอ้คนมัน passion
จริง
คนมันชอบที่จะทำ
คือ
ดีใจอะ
ทั้งสี่คนอ่ะเรารู้สึกว่าตอนที่สัมภาษณ์ในเบื้องหลังอ่ะ
เออ
ตาแบบ
เป็นประกาย
คือมันนี่มันคือ part หนึ่งที่เขาได้ทำแล้วอ่ะ
ใช่
คือนอกจากการที่ทุกคนเป็นนักแสดงแต่ว่าความเป็นศิลปินไอดอลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
จริง
อยากทำอยากปีนแล้วพอมันมีโอกาสเนาะก็เลยแบบใส่สุดตัว
จริง
ถึงแม้ว่าจะแบบคิวยุ่งกันหมดเลย
ใช่ใช่
จริง
นี่รู้สึกมันเหมือนกับที่เราพูดไปตอนที่เรา recap MV อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่า เออมันชอบสิ่งนี้มานานมาก ๆ กันทั้งหมด
แล้วได้มีโอกาส
แล้วมีโอกาสที่แบบมีคนมองเห็น
จังหวะเวลา
แล้วจับเขามารวมตัวกัน แล้วมันกลายเป็นแบบโปรเจกต์ที่แบบเลิศมากๆอ่ะแบบได้เห็นถึงศักยภาพอีกสิ่งหนึ่งที่เขามี
เนอะนอกจากการแสดงเนอะ
แบบเต็มที่ อ่ะเออเราแบบรวมกับ production อะไรทุกอย่างที่เขาตั้งใจทำตั้งใจใส่มาใน MV อะมันเลยยิ่งขับพวกเขาให้แบบ เออเนี่ยมันแบบเป็นวิถีไอดอลได้จริง ๆอ่ะ
เนาะเราชอบการมองเห็นเคมี
ใช่ใช่
ที่เขาหยิบจับ
เนาะ
member ทั้งสี่คนมานึกอกไหม
จากสองมาสามมาสี่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออพอเป็นสี่มันลงตัวนะ
ใช่ เนาะ
เพราะว่าสองมันอาจจะน้อยไปสามอาจจะอีกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ออจริงทุกคนนั่นแหละ
แล้วที่บอกว่าสี่คนอะ character แตกต่างกัน
ถูก
ชัดเจนมาก แต่ว่าพอมาอยู่รวมกันอะมันลงตัวด้วยแบบความสูงเขาก็จะไล่เลี่ยกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างที่เราเคยบอก by body เขาก็แบบ
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงทุกคน
จริงเลิศมาก
เนอะ
และยิ่งแบบอันนี้ก็คือแบบและยิ่งแบบได้เราได้มาเห็นอู่ใน part ของศิลปินอะเธอ
ดีใจ
เซอร์ไพรส์เสมอเลย
ดีใจกับน้องด้วยนะ คือเออเนี่ยเอาจริง ๆ ก็คือถ้าไม่ได้ฟังอย่างนี้อาจจะไม่ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วพี่อู๋เขาชอบเต้นชอบอะไรแบบนี้มาก่อนอยู่แล้ว
เพราะว่าเราเราจะรู้จักอู่แค่
อะไรเงี้ย
part ของนักแสดงอะ
ใช่เหมือนติดตามงานแสดงที่เห็นน้องแบบ
ใช่
อยู่ในหลายๆ
แต่ว่า มุมเนี้ย
เรื่องเลย
มุมเนี้ยเราไม่เคยเห็นแล้วเราเพิ่งได้มาเห็นอันเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าโอ้ยอู่
ใช่ เก่งมาก
มุมนี้คืออู่เท่มากเรารู้สึก
จริง
แบบ vocal ด้วยอะ
ใช่เสียงดีด้วยแล้วแบบเออวิ dance เอยอะไรเอยคือทุกคนแบบ
ดีเป็นพื้นที่ให้เด็กๆได้มาแบบเนาะ
ดี จริงๆ
แซนต้าก็คือหล่อสุดๆ body แบบ
ยังจับใจ
เธอ ในเพลงอะเท่มากแต่ว่าพอไปแสดงอะ character น้องจุ้มสดใสคือแบบ
เก่ง
สุดๆมาก
คือมีความเป็นไอดอลแบบทะลุ100%อะ
เนาะ
สายตาเวลาจับกล้องนี่โหแบบ
Inner มาเต็มมาก
นึกว่า Korean
จุงหล่อมากเลยอ่ะ
จุงแบบเขาหล่อเท่แบบเข้มเข้มอย่างเงี้ยเราชอบนะ เวลาน้องแสดงอะไรแล้วมันดูแบบมันดูเต็มที่แบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กดีแล้วเสียงจุงก็คือดีมากๆอยู่แล้วอะเออเราคือแบบได้ยินเพลงน้องเวลาน้องร้องประกอบแบบ
ลงตัว
ซีรีส์เนาะ
เออ OST อะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยน้องเสียงดีอยู่แล้ว แล้วพอแบบเออมาได้รวมตัวกันมันแบบ
ดีอ่ะ
ส่วนคุณทีของเรานั้น
พูดไม่ได้ คนนี้เขาไอดอลอยู่แล้ว
เอาตรงๆนี่คือปอนหรือคุณที หรือว่าเขา keep คาไปอย่างนี้จนกว่าจะถ่ายจบเหรอ
เพราะฉันน่ะ
เพราะฉันน่ะ SADISTIC เธอรู้ไหมซะ
เออ
SADISTIC
ที
คือแบบมันเห็นภาพคุณทีมาซ้อนน้ำว่า
เห็นภาพคุณทีจริงๆเผลอๆอันนี้อาจจะเป็นดีลลับที่คุณทีคุยกับคุณสถาพรก็ได้
เพราะว่าเขาซื้อ GMM
ซื้อ GMM
เพราะว่าคุยกันดีลแหละ
แต่มันบอกว่าโทรไปหาคุณสถาพรแล้วแต่บอกว่าไม่ขาย
มีเงินซื้อนะแต่ว่าเขาไม่ขาย
ใช่ นั่นแหละ แล้วก็นั่นแหละปอนเป็นอีกคนหนึ่งที่เราเห็นใน passion ของน้องมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว จากตั้งแต่ที่ได้รู้จักแล้วก็ติดตามมาคือ เราเห็นเขาแบบลองแบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดเลยแล้วก็แบบคบนู่นนี่อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เออเห็นมาเรื่อยๆ รวมถึงการออกกำลังหรือการกินอะไรอย่างที่
เขาทุ่มเทอ่ะ
ใช่แบบที่เพื่อนๆเขาพูดในวงเนี่ยเออคือเรารู้สึกว่าเออเขาพยายามจริง ๆ แล้วก็สิ่งที่เขาพูดออกมามันรู้สึกว่ามันจริงใจมากๆที่เขาบอกว่าแบบโคตรมีความสุขเลยอันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
สายตา
เออมันคือแบบสิ่งที่ชอบแล้วแบบเฮ้ยวันนี้แม่งแบบ
โอกาสมาแล้ว
ได้ทำแล้วว่ะ
เนอะ
แบบได้ทำในแบบที่ทุกคนจะได้เห็นเป็นแบบ
และเห็นแบบ
official
เห็นถึงความทุ่มเทที่เหมือนที่แกงส้มบอกว่าแต่ละคนก็จะมีคิวถ่ายงานของตัวเอง
จริงเนอะนัดมาซ้อมกันเองอีก
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่น้องก็ยังสละเวลามาช่วยกันมาช่วยกันซ้อมให้โปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นได้นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เขาอยากทำมอบให้กับแฟนๆทุกคนนั่นแหละ
ใช่ ใช่ทุกคนดีมาก
ค่ะ
เป็นการส่งท้ายปีที่
เป็นของมาอย่างที่เขาบอกว่าเป็นของขวัญ
ขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาสเดี๋ยวรอหลังจากปีใหม่ก็หวังว่ายังจะมีอะไรมาให้เราติดตามชมอีกเนาะ
อาจจะออกใหม่แบบวันเด็กวาเลนไทน์ตรุษจีนมาฆบูชา
ได้นะได้เลยได้เลย
สงกรานต์วันพืชมงคลอาจจะออกเพลงมาทุกเทศกาลก็ได้นะครับ Project JASPER
จริงมาเลย
อยากดูเพลงใหม่แล้วค่ะ
จริง
นะคะ ยินดีกับล้านวิวด้วยค่ะ
เย้ไวมากไวมากจริง
ใช่ทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย